สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกคน คืนนี้ถ้าคุณอยู่คนเดียว ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ในห้องมืด หรือกำลังขับรถผ่านทางเปลี่ยว ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ เรื่องที่กำลังจะเล่านี้เป็นเรื่องเล่าจากชนบทไทย ที่ชาวบ้านไม่อยากพูดถึง และไม่อยากให้ใครเรียกชื่อมัน ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ ใส่หูฟัง แล้วฟังให้จบ เพราะคืนนี้เราจะพาคุณไปเจอกับ ผีกระหัง
คืนเดือนดับ ท้องฟ้ามืดสนิท ลมพัดแรงจนยอดกล้วยสะบัด หมาหอนรับกันทั้งหมู่บ้าน เสียงหอนแบบนี้ คนแก่เรียกว่า เสียงเตือน หมู่บ้านกลางทุ่งนาแห่งนี้ กลางวันดูปกติ แต่พอกลางคืน มันไม่เหมือนเดิม เพราะที่นี่เคยมีผีกระหัง ผีกระหังไม่ใช่ผีเร่ร่อน ไม่ใช่ของในป่า แต่มันคือคนในหมู่บ้าน กลางวันเดินสวนกันได้ ยิ้ม ทักทาย กินเหล้าเหมือนคนทั่วไป แต่พอกลางคืน มันจะนุ่งผ้าขาวม้า ไม่ใส่เสื้อ เอากระด้งฝัดข้าวสองอันผูกแขน เอาสากตำข้าวหนีบไว้ระหว่างขา แล้วบินออกไปหากิน บินต่ำ ช้า หนัก ได้ยินเสียงกระด้งกระทบลม ฝึก ฝึก เรื่องเริ่มขึ้น คืนที่วัวตัวหนึ่งตายในนา ไม่มีรอยกัด ไม่มีรอยฉีก แต่เลือดในตัวแห้งสนิท เหมือนโดนสูบออกไปจนหมด คนแก่เห็นแล้วพูดเหมือนกันหมด มันออกแล้ว คืนต่อมา เด็กเล็กร้องไห้ทั้งคืน เหมือนมีใครเดินวนรอบบ้าน เสียงอะไรบางอย่างบินผ่านหลังคา ต่ำจนได้ยินเสียงหอบ เช้าอีกวัน มีผู้ชายคนหนึ่งป่วย ซีด ไม่มีแรง เหมือนคนเสียเลือด คืนงานศพ ลมในศาลาวัดเย็นผิดปกติ เทียนไหวทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่าน พระสวดไป หมาหอนรับไป คนแก่กระซิบกันเบาๆ มันกินพิษคน ขากลับจากวัด ทางทุ่งนามืดสนิท ไฟฉายส่องได้แค่คันนา แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น ฝึก ฝึก เงาดำลอยต่ำผ่านหัว เห็นชัด ร่างผู้ชายเปลือยท่อนบน นุ่งผ้าขาวม้า แขนกาง มีกระด้งผูกติด ระหว่างขาหนีบสากตำข้าว ตาโห ปากแสยะ กลิ่นคาวเลือดลอยมากับลม ผีกระหัง มันไม่พุ่งใส่ แค่มอง เหมือนกำลังจำหน้า แล้วพูดเสียงต่ำแหบ เห็นแล้ว อย่าพูด จากนั้น กระพือกระด้ง บินหายไปทางป่าช้า เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนล้มป่วยอีก หมอรักษาไม่หาย ตัวซีดลงทุกวัน หมอผีถูกเรียกมา คำตอบมีคำเดียว มันคือคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มเฝ้าดู ใครไม่อยู่บ้านกลางคืน ใครมีคราบเลือด ใครหลบตา คืนเดือนดับอีกคืน ทุกอย่างถูกเปิดโปง ชายคนหนึ่งเดินออกจากยุ้งข้าว นุ่งผ้าขาวม้า เสียงกระด้งดังขึ้น ร่างนั้นบินขึ้นจริง ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน เสียงสวดดัง ของในมือหมอผีถูกขว้างใส่ กระด้งสั่น สากเสียการทรงตัว ร่างตกกระแทกพื้น เสียงกระดูกดังกรอบ เช้า พบศพชายคนนั้น นุ่งผ้าขาวม้า ข้างตัวมีกระด้งแตก สากตำข้าวเปื้อนเลือด ก่อนตาย มันฝากคำสาปไว้ ว่าใครเห็นกู กูจำได้หมด ตั้งแต่นั้น คืนเดือนดับ ไม่มีใครออกจากบ้าน เพราะถ้าได้ยินเสียง ฟึบ ฟึบ เหนือหลังคา อย่าเงยหน้ามอง เพราะผีกระหัง ไม่ชอบคนที่จำหน้าได้
เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ความกลัวอาจไม่ใช่เรื่องแต่ง ถ้าคืนไหนคุณได้ยินเสียงปี่ใกล้กว่าที่เคย อย่าเงยหน้าและอย่าทัก ถ้าชอบเรื่องเล่าสยองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนในคืนต่อไป คืนนี้ขอให้คุณนอนหลับให้สนิท ถ้าทำได้ สวัสดีค่ะ